ทำไมพระพุทธองค์จึงสอนให้เรารู้จักทำทาน เพราะการให้ทานคือการฝึกละความตระหนี่ หรือการหวงสมบัติ เพื่อละความยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์สินเงินทอง เมื่อไหร่ที่เราจะต้องสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง เราจะไม่ทุกข์กับมัน เพราะเราได้ฝึกละความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น แต่เท่าที่เห็นทุกวันนี้ คนเราให้ทานเพื่อหวังสิ่งตอบแทนกันทั้งนั้น เช่น ให้ทานเพื่อหวังกินบุญในภายหน้า หรือให้ทานเพื่ออุทิศผลบุญให้แก่ผู้ตาย ไม่ได้ให้ทานเพื่อฝึกละความตระหนี่ หรือละความยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์สมบัติ จริงๆแล้ว การให้ทานเป็นจุดเริ่มต้นในการฝึกจิต เพื่อเข้าสู่หนทางแห่งการดับทุกข์ เพราะขนาดทรัพย์สมบัติเงินทองของนอกกาย เรายังละไม่ได้ แล้วเรื่องกิน เรื่องกาม เรื่องเกียรติ และความโลภโกรธหลง ที่มีอยู่ในจิตใจของเรา เราจะละได้อย่างไร ฉะนั้น จงฝึกละตั้งแต่วันนี้ เริ่มจากของนอกกาย คนรอบข้าง ท้ายละกระทั่งตัวตนและความรู้สึกนึกคิดของตน นั่นคือการให้ทานที่ประเสริฐที่สุด